อ้าว
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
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 to
to you
you สุขสันต์วันเกิดจ้าสุโล
วันเกิด นี่ นี่เค้กอะไรเป็นไง
นี่เป็นไง
เยอะ
ก็เท่อะเค้ก
เป็นไง เค้กของของหนู create ดู
ไม่หยิบมาเนี่ยเขียนมาด้วยนี่ขอที
อ้าวอธิษฐานลูก
ขอที
อ้าว
เย้
อันนี้ไปเอามา
เย้
อ่า
ด้วย
เลย
เอาเปิดไฟ
เปิดไฟ
เย
มีความสุขมาก
้
ๆโตแล้ว
จ้า
เย้อ่
อ้าว
นี่
า
อ่ะ
อืม
นี่ละ
รับอะไรดี
อ่ะนี่หันมาหันมา
รับสินบน
อ่า
รับสินบนก่อน
นี่มองตานะมองน้ำมาเออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปอีกทีนะ อวยพรวันเกิดก่อนก็
เย
โต้แล้วน้องนัทหมดทุกข์นะ หมดโรคหมดภัยนะทำอะไรก็ให้สำเร็จตั้งใจเรียนนะลูก อ้าว
ขอบคุณครับ
อืม
อ่า
เย
นี่มันจุด้เทียนแล้วเนี่ย